พาเพื่อนๆมาลองของใหม่กันจ้า นี่ได้มีด มีดใหม่มา เพราะตอนนั้นตัดกล้วย โอ้โห ตัดลำบากมากทุกคน นี่ อันนี้ง่ายมาก เพราะว่าเราต้อง เราต้องแต่งเขาทุกคน เพราะเวลาเขามีปลีกล้วยมาเราได้มองเห็น บางอันมันก็ไม่ใช่ว่าดึง เนี่ยทุกคนดูนะ เนี่ย มีด เราต้องใช้มีดให้ถูก ให้ถูกประเภทค่ะ เราต้องแต่งเขาให้สะอาด นี่ ตัด ตัดประมาณนี้นะคะทุกคน ตัดประมาณนี้ให้น้ำ ให้น้ำไหลลง น้ำจะได้ไม่ขัง เนี่ยใบเริ่มเหลืองแล้วตัดได้ค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ต้นเล็กถ้าเกิดเราไม่อยาก เรายังไม่อยากให้เขาโต เพราะว่ามันมีหลายต้นเราเอาไว้ เนี่ยเราก็จะตัด เนี่ยเราก็จะตัดอย่างเงี้ย ให้เขาขึ้นมาใหม่ ให้เขาขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน เขาจะได้อวบ นี่ค่ะ วิธีตัด แล้วก็จับมีดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จับมีดประมาณนี้ แล้วก็ดึงชุบ ออกนี้เลยนะคะ ทุกคน เอาไว้แค่ต้นเดียวก่อน นี่ต้นพี่นะคะ เอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่ได้ดูแล พี่สาวแก แกดูแลไม่ไหวค่ะทุกคน แก แกเป็นขาแกน่ะ ไม่ดี แกก็เลยไม่ได้ดูแลให้ แกก็เลยปล่อย ปล่อยแบบตามเวรตามกรรมไปเลยทุกคนทุเรียนก็ประมาณนี้นะคะ คงจะไม่รอด <laughs> เมื่อวานก็เอายามาฉีดให้ นี่นะคะ ถ้าต้นมัน มันสูงเกินไปเราก็ เราก็จะใช้วิธีตัดเงี้ย ตัดเขาออกมา ตัดเขาออกมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะแทง เดี๋ยวเขาก็จะแทงขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ต้นเขาจะได้เตี้ย นี่ค่ะป้าจะทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเวลาเราวางเราก็จะเอียงปลายเอียงคมมีดออกจากต้นนิดนึง เพราะว่า จะไม่อยู่อีกหลายเดือนนะคะก็เลยต้องตัด ตัดเยอะหน่อย ถ้าเราอยู่ที่นี่ประจำแล้วต้นนี้เราเราต้องไม่ต้องการให้เขาสูงเราก็จะตัดอย่างนี้ เราก็จะตัดเขา แต่ต้นพี่เขาต้นนี้เราจะเอาไว้นะคะ แต่ต้นนี้เราต้อง ให้เขาเตี้ยไว้ก่อน เอาต้นนี้ไว้ต้นเดียว เขาจะได้โต นะคะแล้วก็ต้นแม่ วันนี้ ร้อนแต่เช้าเลยทุกคน เนี่ย ถ้าเราดูแลเขา มันก็จะได้หวีอย่างนี้ ถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะรีบเพราะว่า มันต้องไปให้พวก เอาอาหารไปแบ่งให้ ให้ต้นอื่น ต้นนี้สามต้น สี่ต้น อันนี้เป็นต้นเก่านะคะทุกคน เขาก็จะลูกไม่โตเท่าไหร่ นี่ ต้นนี้ น่าจะตายตายพายหรือว่า หรือว่าลูกเขาแก่แล้วเขาเหลืองอันนี้ก็มองไม่ค่อยออกเหมือนกัน กระโดดไม่ถึงทุกคน เสียดายมีดมันด้ามสั้นเนี่ย น่าจะให้เรามายาวๆกว่านี้เนาะ เรา เราก็ร้อยหกสิบห้านะ อย่าเวียนหัวเด้อ อย่าเวียนหัวนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ถ่ายถ่ายด้วยจับกล้องด้วยเนาะ มาให้เพื่อนๆดูสนุกสนุก กับการ เนี่ย ก็จะเอาเขาออกนิดนึง ให้เขามีโอกาส เอาอาหารไปเลี้ยง ไปเลี้ยงต้นโต ถ้ามีลูกเยอะ มันก็เหมือนคนนี่แหละ มีลูกเยอะก็ต้องมาเลี้ยงดูลูก นะคะเนี่ยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายเขา นะคะ เนี่ยไม่ต้องเสียดายเขา เล็กๆเนี่ยตัดทิ้งไปเลย นี่ค่ะทุกคน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นสวนพุทรา กำลังติดลูก เมื่อวานนี้ก็เอาฮอร์โมนมาฉีดให้น้องหน่อยนึง นะคะ นี่ นี่เป็นปีที่สองนะคะทุกคน ปีที่สอง ปีที่แล้วพี่สาวบอกว่ามีลูกเยอะอยู่แต่ป้าไม่ทันได้เห็น ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชม สำหรับคน ชอบสวนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ